ให้อาหารปลาคาร์ฟนะคะ ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกรออยู่ น่าจะหิวนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ ปลาคาร์ฟห่างหายหน้าจอไปนานเลยค่ะ หลายวันเลย เจ็ดแปดวันมั้ง อืม ไม่มีแดดค่ะ ครึ้มๆ แดดส่องมาอยู่แต่ว่าไม่ไม่ไม่ แดดไม่ค่อยจ้าเท่าไหร่ ก็เลยไม่ค่อยเห็นตัวปลา เนี่ยปลาดุกเราที่เราเอามาปล่อยคราวนั้นอะ โตแล้วนะคะ โตแล้ว เอาลูกอะ กินอะ ขนาดถ่ายใกล้ๆนะคะเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่เลยตัวปลา ตัวนั้น ตัวนั้นไม่โตเนาะ ปลาดุกน้อยตัวนั้นไม่โต ตัวนี้ท้องเป่งเลย ท้องโตตั้งหลายเดือนแล้วนะ แต่ไม่เห็นคลอดสักทีนึง สวยค่ะ ทำไมไปกระจุกอยู่ตรงโน้นล่ะลูก มาทางนี้ มาทางนี้มา อ๋อ อาหารไหลไปทางโน้นค่ะ อาหารไหลไป ก็เลยหันไปทางโน้นกันหมด ปลาคาร์ฟกินน้อยค่ะ แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วเนี่ย ลอยวนไปวนมา ตัวนี้ใหญ่มากค่ะ ตัวนี้ก็ใหญ่นะ ตัวนี้ก็ใหญ่มาก นี่ก็ใหญ่มาก เนี่ยตัวนี้สวย เกล็ดเขาออกเงินเงิน เหมือนเกล็ดพญานาค เกล็ดออกเงินเงินเหมือนเกล็ดพญานาค มีตัวเดียวค่ะ มีตัวเดียว ตรงนู้นไม่มีอาหาร เดี๋ยวโยนอาหารไปทางนู้นหน่อย อ่ะลูกอ่ะ สวยค่ะ ถ้าแดดสาดเข้ามาแล้วก็จะเห็น เห็นชัดอยู่นะคะ เห็นเยอะอยู่ นกบินลงมาน่าจะมากินอาหาร ตัวนี้ก็สวยเนี่ย สีเข้ม อ่า โน่นไปโน่น น้ำก็แห้งค่ะ เขาใส่ไม่ได้ปล่อยน้ำลง ไม่ปล่อยน้ำลง ถ่ายใกล้ๆค่ะ จะได้เห็นตัวปลา เออ ไม่ค่อยกินอาหารกันเนาะ แปลกจังเลย นู่นนะ ฝนลงเม็ดค่ะเนี่ยเพิ่งหยุดไป ฝนปล่อยๆ อันนี้ต้นแค ต้นแคนา สวยงามอะค่ะ เหมือนดูว่าเขาท้องตลอดเวลานะคะ แต่ แต่ไม่เห็นคลอดสักที หรือว่าไข่ หรือวางไข่หรือเปล่าก็ไม่รู้ น่าจะวางไข่แหละ แต่ว่าเราไม่เห็น ไม่ทันน่ะ ถ้าไม่ทันเขาก็จะกินไข่ของเขาเอง ไป <coughs> นี่สีนี่สีนี่มาแล้ว ไปทางโน้นกันหมด โชว์ตัวหน่อยแล้ว แต่เกล็ดเงินเงินเนี่ย สวยๆเนี่ย ไปที่ลาว เอ่อ ได้โชคข้ามประเทศมานะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าไหม ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วค่ะ สี่ใบ ลอตเตอรี่สี่ใบเลยค่ะ แต่ก็ฝันดีอยู่นะคะ มาฝันดีอยู่ ฝันเห็นงูตัวใหญ่ลอยคู่กันสองตัว วิ่งคู่กันสองตัว ไม่รู้ว่าจะสื่อถึงอะไร เนื้อคู่หรือเปล่าเนาะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสื่อถึงอะไร แต่ถ้าเป็น แต่ถ้าเป็นตี ตีเป็น ตีเป็นตัวเลขนะคะ ตีเป็น ตีเป็นหวยนะคะ หกหกค่ะ เพราะว่างูสองตัวนะเท่ากัน งูใหญ่เราจะตีเป็น เป็นแปด เป็นเก้า แต่ว่างูเล็กเราก็จะตีเป็นหก อันนี้ตัวกลางๆ ลอยคู่กันเลยค่ะ ตัวเท่ากัน เสมอกัน ก็เลยจะตีเป็นหกหก ลองเสี่ยงกันดูค่ะ ตัวละบาทสองบาท ก็ได้นะคะ อุ้ยสีสวยค่ะเนี่ย สีสวย สีสวย เพราะสีนี้จางๆเนาะ ไม่ค่อยเห็น อุ้ย ตัวนี้ไม่ค่อยลอยขึ้นมา อืม สวยงามค่ะนั่นน่ะสีนั้นน่ะสวยงาม อันนี้ขาวล้วนค่ะ อันนี้ก็ขาวล้วน ขาวล้วน ขาวล้วน แดงล้วน ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมคลิปนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่คอยให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ขอให้มีโชคกันทุกๆท่านนะคะ อุ๊ย มาลอยออตรงนี้ค่ะ ออกันตรงนี้เต็มเลยค่ะ ขอจบคลิป ขอจบคลิปลงแค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณและสวัสดีทุกๆท่านค่ะ